เมื่อวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดป่าหวายทุ่ง ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรพจน์ จุลสวัสดิ์ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการสภามหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มยุรี รัตนเสริมพงศ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์นฤทธิ์ ประจงแต่ง ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม อาจารย์สนธยา สุขอิ่ม รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและพันธกิจสัมพันธ์เพื่อสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และนักศึกษา เป็นผู้แทนของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง บุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด ประจำปี พ.ศ. 2567 ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลป่าตาล สำหรับโครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียม วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง และประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด เนื่องในประเพณีลอยกระทง ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาล และเพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชน ประชาชนทั่วไป หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมร่วมกัน สร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในชุมชน และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 เป็นการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีบุญผ้าป่าข้าวเม่าทอด โดยมีคุณสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นประธานในพิธี ส่วนในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2567 เป็นการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทง โดยมีว่าที่ร้อยตรีทรงผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานในพิธี